ผมได้สอบถามในชั้นกรรมาธิการไปครับว่า อันนี้จะมีความยาวเท่าไหร่ใช้แผนการดำเนินงานอย่างไร แล้วก็จะมีความชัดอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับซึ่งในส่วนของสเปคของวิดีโอชิ้นนี้นะครับก็ยังไม่ได้ความชัดเจนครับ แล้วทำไมถึงตั้งงบประมาณมาถึง4ล้านบาทในการทำวิดีโอ360องศานะครับ แต่อันนี้ครับเป็นตัวสำคัญครับเพราะว่าการจะฉายภาพยนตร์7มิติได้หมายความว่าคุณต้องมีโรงหนัง7มิติ ปรากฏว่าโรงหนัง ยังไม่เสร็จครับ อยู่ในอาคารที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จครับ แล้วจะสร้างไปทำไมครับในเมื่ออาคารยังไม่เสร็จครับ แล้วถามไปถามมาครับ ก็บอกว่าทดลองฉายก่อน เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสหัสวัต คุ้มคง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขต7พรรคประชาชนครับในฐานะกรรมาธิการครับผมขอมีส่วนร่วมอภิปรายพรบงบประมาณครับในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับโดยเฉพาะในส่วนของสำนักงานที่ดินสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์กรมหาชนครับ ขอสไลด์ด้วยครับ ท่านประธานครับนี่คือส่วนที่ผมติดใจครับและมีปัญหามากๆครับในส่วนที่ผมไฮไลท์เอาไว้ครับในโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ประยุกต์ใช้ขยายผลและพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงครับท่านประธานครับ ถ้าดูจากรูปนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับงบที่ขอมาครับคือสื่อภาพยนตร์แอนิเมชัน360องศา1เรื่องครับ แล้วก็วิดีโอ mapping ในอาคารเฉลิมพระเกียรติ ตำบลคลอง1อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี1ชิ้นงานนะครับแล้วก็สื่อภาพยนตร์7มิติ ที่สามารถฉายได้ทั้งรูปแบบ 7D และ 3D ตำบลคลอง1อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ ที่ผมติดใจเป็นอย่างนี้ครับในประเด็นแรกครับสื่อภาพยนตร์แอนิเมชัน360องศาครับ ผมได้สอบถามในชั้นกรรมาธิการไปครับว่า อันนี้จะมีความยาวเท่าไหร่ใช้แผนการดำเนินงานอย่างไร แล้วก็จะมีความชัดอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับซึ่งในส่วนของสเปคของวิดีโอชิ้นนี้นะครับก็ยังไม่ได้ความชัดเจนครับ แล้วทำไมถึงตั้งงบประมาณมาถึง4ล้านบาทในการทำวิดีโอ360องศานะครับเพราะว่าเรื่องความยาวของวิดีโอเนี่ยก็ชัดก็จะต้องเกี่ยวข้องงบประมาณนะครับเรื่องนี้ทางพิพิธภัณฑ์เองก็ไม่ได้ให้คำตอบอย่างชัดเจนนะครับประเด็นที่2ครับสื่อวิดีโอ mapping ครับ ซึ่งก็จะบอกว่าเป็นวิดีโอ mapping ที่สามารถ interaction กับประชาชนได้กับผู้ร่วมเข้าชมพิพิธภัณฑ์ได้ครับตัวนี้ก็ใช้งบ2ล้านบาทครับทีนี้ผมถามว่า วิดีโอ mapping นี้ทำใหม่ทุกปีหรือไม่ในชั้นกรรมาธิการเขาก็ตอบว่าทำใหม่ ทุกปีครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ในขณะที่ผมเข้าไปดูเยี่ยมชมเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์นะครับกลับไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้หรือมีการเปลี่ยนวิดีโอ mapping ในทุกปีอย่างที่ได้บอกนะครับประเด็นที่3ครับประเด็นสำคัญครับคือสื่อภาพยนตร์7มิติครับ ท่านประธานครับตอนแรกผมก็งงนะครับว่าไอ้7มิติเนี่ย มันคืออะไรนะครับมันทำยังไงบ้างเขาก็ให้ความ ทางผู้ชี้แจงนะครับทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ได้ตอบผมนะว่า7มิติก็คือมีทั้งแสงสีเสียงแรงสั่นสะเทือนฉีดน้ำใส่หน้าอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ แต่อันนี้ครับเป็นตัวสำคัญครับเพราะว่าการจะฉายภาพยนตร์7มิติได้หมายความว่าคุณต้องมีโรงหนัง7มิติ ปรากฏว่าโรงหนัง ยังไม่เสร็จครับ อยู่ในอาคารที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จครับ แล้วจะสร้างไปทำไมครับในเมื่ออาคารยังไม่เสร็จครับ แล้วถามไปถามมาครับ ก็บอกว่าทดลองฉายก่อน สรุปเสร็จหรือไม่เสร็จหรือเปิดใช้แล้วหรือทดลองฉายก่อนอะไรยังไงความชัดเจนอันนี้ในชั้นกรรมาธิการตอบแบบไม่เคลียร์มากๆครับทำให้ผมติดใจงบประมาณส่วนนี้ครับว่าจะเอาไปทำอะไรกันแน่แล้วตั้งงบมาแบบนี้ก็ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดครับว่าวิดีโอกี่นาทีทำอะไรกี่นาที อย่างที่บอกโดยเฉพาะเรื่อง7มิติครับสรุปอาคารเสร็จแล้วหรือยังครับแล้วห้องฉาย7มิติพร้อมแล้วหรือยัง อันนี้คือความชัดเจนครับถ้ายังให้ความชัดเจนไม่ได้ผมก็ยังติดใจงบประมาณส่วนนี้อยู่ครับขอบคุณท่านประธานครับ